จุดชมวิวขุนวาง ชมความมหัศจรรย์ทะเลหมอกในฤดูฝน หากใครที่อยากชมทะเลหมอกสวยๆ เดินทางสะดวกสบาย ไม่ต้องเดินเท้าไกล รถเข้าถึง ที่พักอาหารพร้อม ขอแนะนำ จุดชมวิวเกษตรหลวงขุนวาง จุดชมวิวทะเลหมอก หยอกล้อกับขุนเขา ตั้งอยู่ภายในศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ ขุนวาง ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ จากตัวศูนย์เดินทางไปยังศาลาจุดชมวิว ถนนคอนกรีต ระยะทาง แปดร้อย เมตร บนความสูง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเล เป็นศาลาไม้หลังคาสองชั้น มีระเบียงที่นั่งให้นักท่องเที่ยว ได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นสบาย สดชื่นกลิ่นไอฝน ตื่นตาไปกับแสงแรกจากขอบฟ้า ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกา ไปจนถึง เก้านาฬิกา มองทิวเขาดอยอินทนนท์ทอดตัวยาว มองเห็นหมู่บ้านโป่งลมแรง และหมู่บ้านป่ากล้วย เที่ยวหน้าฝน อากาศเย็นสบาย และนักท่องเที่ยวน้อย ธัญรัตน์ เขื่อนศรี ผู้สื่อข่าว Chiangmainews รายงาน